แล้วพอพี่ไปปุ๊บเป็นไง
พอไม่ไปปุ๊บ หนีตกชั้นเลย
สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับขอนแก่น FC นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่ต้องนะครับกัปตันทีมของเรา Sarawut เกิดศรี จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับผม
ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับมีโอกาสมาคุยกับพี่ต้องนะครับ Sarawut เกิดศรี
ครับผม ครับ
เซนเตอร์ขอนแก่น FC นะครับพี่อยู่มาตั้งแต่ปีไหนนะพี่
ครับ ปีนี้2020
ใช่มา2017ป่ะ
ใช่2017
ปีนั้น
เสียดิ17 18 19 20ใช่
4 ปีแล้ว
4 ปี
ไม่คิดจะไป <laughs> ไม่คิดจะไปไหน
ไม่ก็ <laughs> มาที่หลังเขาแต่พวกไปกันหมดแล้วไปหมดแล้วทิ้งหมดแล้ว
ไปกันหมดแล้วเหลือใครอยู่บ้างเนี่ยพี่ ที่ไม่ใช่เด็กขอนแก่นนะ
ก็เหลือพี่คนเดียว
โอ้โหสุดยอดตำนานนะครับ เป็นตำนาน
ใช่เหรอตำนานป่ะ
ใช่ใช่ พี่เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่จำความได้ไหม
<laughs> ก็เด็กๆแถวบ้านครับอยู่บ้านบ้านอยู่ไทยก็เตะบอลตามหมู่บ้านในหมู่บ้าน
อืม
เตะตั้งแต่เด็ก 6-7 ขวบก็เริ่มเล่นกับพี่ๆน้องๆเล่นไปแถวบ้านแต่ฝีเท้าดีกว่าเขาไงก็เลยได้เล่น มากกว่าเขาหน่อย
อ๋อเริ่มก็เล่นตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ปกติก็เรียนได้ที่สี่ที่ห้า
เฮ้ย
เอ้าจริง
ทั้ง ทั้งห้อง
<laughs> ห้องมี8 คน <laughs> โอ้โหพ่อแม่น้ำตาไหลเลยผม
ได้ที่สี่ที่ห้าพ่อแม่ภูมิใจอะ
ทำไมขนาดนี้
โอ้แม่งเรียนดีแต่เด็กเลยเนี่ย
เรียนก็ดีเล่นก็ดีไม่ใช่
ไม่ยอมจริง
<laughs> มัธยมต้นเนี่ยเรียนอุทัยวิทยาคมแล้วก็ออกมาตอนม.3 แต่ใจเราก็อยากเรียนมปลายแหละ
อืม ครับ
แต่เราเรียนดีไงพ่อเลยไม่อยากให้เรียนมปลายเราเรียนดีมาก
เออเอาต่อเลย
<laughs> ก็เลยมาเรียนเทคนิค
อ๋อที่อุทัย
ครับ
เฮ้ย
ที่ผมมีเทคนิคการเล่นฟุตบอลเนี่ยพวกผมเรียนเทคนิคไงเข้าใจปะ
เยดู เฮ้ย มันเกี่ยว
<laughs> เข้าใจปะ
มันเกี่ยววะ
ก็มันติดก็ผมเรียนเทคนิคไงเข้าใจปะก็เลยมีเทคนิคการเล่นฟุตบอลด้วยก็คือก็เรียนเทคนิคไงเข้าใจไหม
อ๋อ เออ เอออ๋อ
ตอนนั้นอุทัยธานีฟอเรสต์
ครับ
ใช่แล้วก็ นั่นแหละก็ได้เล่นแล้วก็ได้เล่นดิวิชั่น2แล้วเข้าไปเรียนในกรุงเทพ
ครับ
ไปเรียนราชภัฏพระนครตรงหลักสี่นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็เริ่มจากนั่นแหละบอลอาชีพครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเราก็เตะบอลปกติไง
อ่า
ใช่ไปเตะบอลไทยครับไทยมิเตอร์แหละก็นอนวัดนะ ไปกับพวกพี่ ก็ไปกับพวกพี่ที่เตะบอลด้วยกันที่ คือจะเป็นตำบลวังยางไงเป็นในนามของอุทัย
ครับ
ก็นอนวัด กินนอนที่วัดตอนเช้าก็ตื่นไปพร้อมพระ
อืม
บอลลีกมันก็จบพอดีใช่ไหมดิวิชั่น 2แล้วก็มีโอกาสได้ไปคัดราชประชา
ครับ แล้วมีใครชวนไหมวะพี่
ตอนราชประชาเนี่ยมีรุ่นพี่ไปด้วย4-5 คนที่เล่นเนี่ย
คือเหมือนชวนกันไปคัดไปลองหาคัด
ชวนไปคัดแล้วก็ พี่แม็กอะพี่แม็ก
อ๋อ
แกคือไปเป็นโค้ชกับพี่ชินตอนอยู่ไทยเฟอร์เนี่ย
พี่แม็กพัฒนพงษ์ใช่ไหมพี่
ใช่มาลงสือประมวลแกก็เลยลองชวนไป
ครับ
ดู
อยู่ราชประชากี่ปีพี่
ราชประชา ตอนนั้น ปุ๊บเล่นได้ประมาณเล็กแรกเกือบสอง
เหล่ากองเชียร์ก็ให้กำลังใจช่วยนะครับ
เลกสองเกือบไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าตอนนั้นไปเป็นทหารเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
ไปเป็นทหาร
จากลูกคิก
คือเซ็นไว้2 ปีแต่เล่นไปเลกหนึ่ง
เข้าทาง ด้านหมายเลข12ครับ Sarawut เกิดศรีฮะทำประตูเสมอให้กับ
แล้วเลกสองไม่ได้เล่น แล้วก็ไปเป็นทหารเกือบประมาณเลกสองก็เกือบสิ้นปีเงี้ยแล้ว
ราชประชาไทยในนาทีที่ 57 ครับของเกม
อืม
มาเล่นอีก
อ๋อก็เลยกลับมา
ซีซั่นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปตอนอุทัยเนี่ยพี่เล่นตำแหน่งอะไร
แบ็กซ้าย คือ
ก็คือ
ตอนที่เล่นมาเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายตลอดเลยนะ
อ๋ออุทัยแบ็คซ้ายราชประชาก็แบ็คซ้าย
ต่างก็เริ่มแรกอ่ะ ใช่แบ็กซ้าย
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีโอกาสไปพิจิตร
มีพิจิตร
พิจิตรนี่คือเราก็ไปคัดหรือว่า
พิจิตรเนี่ยคือพี่เปอะสมเกียรติฟองเพชร
ครับ
เขามาเป็นโค้ชที่อุทัยก่อนตอนนั้น
อ่าฮะ
แล้วแกก็ได้ย้ายไปนู่นแล้วก็คราวเนี้ยที่อุทัย คือเลขสองมันก็สามารถเปลี่ยนตัวอะไรได้ใช่ไหมใครก็คือก็แกก็ชวนไป
ครับ
ลองไป test ดูแกก็เอาที่นู่นเขาเอาก็เลยเปลี่ยนไปเล่นดิวิชั่น2ด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
ลีกเดียวกับของอุทัยนี่แหละมาก่อน ก็เลยย้ายไปเลขสอง
เลขสองพิจิตรเอฟซี
ใช่อยู่พิจิตรก็เกือบ2 ปีนะปีแรกก็ไปเลขสองก็เกือบจะได้ขึ้นนะ
อ่า
แล้วมาร์คถัดอีกปีหนึ่งก็ได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งก็เล่นต่ออีก
พาขึ้นดิวิชั่นหนึ่งด้วย
ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็อยู่ ดิวิชั่นหนึ่งที่พิจิตรอีกเลขหนึ่ง
ครับ
รวมก็2 ปีประมาณ2 ปีก็ย้ายมา
อืม
ดิวิชั่นหนึ่งบางกอก
บางกอกเอฟซี
บางกอกเอฟซี
จะมีแมวมองไปดูหรือเปล่า
โอ้โหมีแมวมองจากบางกอกเอฟซีมาดู
บางกอกเอฟซี ใช่
ไม่รู้แมวหรืออะไรก็มาดู
ไม่เขาเห็นปั่นฟรีคิกสวยไง
โอ้โห ฟรีคิกลูกเดียว
เออ
ฟรีคิกลูกได้งานก็เรียกฟรีคิกลูกได้งาน
โอ้โห แม่ต้องบอกว่างามหยดจริงๆครับลูกนี้ ปั่นโค้งเข้าไปแล้วก็ฮุกลง โอ้โห Sarawut เกิดศรีนะครับ ต้นครึ่งหลังนาทีที่ 49 นะครับตีเสมอได้สำเร็จ
แล้วไม่แล้วมาบางกอกได้ปั่นมั้งมะ
มาบางกอกไม่ได้ปั่นเลย แทบได้ลงยังไม่ค่อยได้ลงเลยเล็ก บางกอก
ปีครึ่งมะ
บางกอกนี่ไปเลขสองนี่บางกอกอยู่อันดับหนึ่งหรือสองเลยนะ
ตอนก่อนไปฮะ
ก่อนไปเนี่ยจบเลขแรกอ่ะ
แล้วพอ <laughs> แล้วพอพี่ไปปุ๊บเป็นไง
พอไม่ไปปุ๊บ
แม่ง
หนีตกชั้นเลย
ไม่อาจจะไม่ใช่
มันไม่ใช่เราหรอกอาจจะเป็นแบบฟุตบอลเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ เป็นทีมแบบมันกำลังอันนี้พอดีไง
อ๋อทีมเขาจับทางได้
แล้วตอนไปที่สามเลยเหรอก่อนไปอ่ะ
โอ้ ที่หนึ่งหรือสองที่ชนะเพื่อนตำรวจอะสุดท้ายจำได้
อ๋อ
เราไปเอาแล้วได้เล่นไทยลีกแล้ว
ไม่น่าเลย
ไม่ คือไม่น่าตกลงมาหรือไม่
ไม่น่าไปแล้วอะ
พี่แม็กเขาโทรมาอีกทีหนึ่งที่ขอนแก่นนี่แหละแกก็มีทีมงานกับพี่แม็กพี่จุนพี่กบใช่ไหม
อืมครับ อ่าฮะ
มีทีมงานเขาเลยลองเข้ามาดูดิว่า อยากมานี่ไหมเราบอกได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปก็เลยเข้ามาที่นี่
ขอนแก่นเอฟซีนี่เป็นทีมอีสานทีมแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ปกติ
ที่ได้มาโซนนี้
ก็เล่นแค่โซนภาคกลางใช่ไหม
กลางเหนือล่างกลางบน
เหนือตอนแรกก็เหนืออย่างเดียวเหนือแล้วก็มาดิวิชั่นหนึ่งมันก็ยังไปทั่วบ้างแต่ก็ไม่ได้
อ่า
หลักกับทีมอีสานเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็มานี่ก็ทีมอีสานทีมแรก
อืม
ได้ก็ดีก็ได้มาเรียนรู้ด้วยดี
แต่ตอนที่มาเนี่ย
อาหารอร่อย
จุดเริ่มต้นทีสามเลยคือไม่ใช่แบ็คซ้ายแล้ว
คือตอนมาตอนแรกเราก็บอกว่าเล่นแบ็กซ้ายแต่พี่แม็กก็อยากจะให้เล่นเซนเตอร์ด้วยเพราะ
อืม
เขาก็เห็นว่าเราสามารถเล่นได้แล้วก็บอกก็ได้ครับพี่ผม
อ่าฮะ
ก็พอเล่นได้เพราะ มันก็ใกล้เคียงกันไงตำแหน่งแต่ใจจริงเราก็อยากเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่าคือแบ็กซ้ายมันก็มี
ครับ อืม
ตำแหน่งของน้องสองสามคนแล้วมันก็ทำความสามารถได้ดีเนี่ยเล่นได้ดีด้วยเขาก็เลยโยกเราไปเล่นเซนเตอร์มันก็เราก็โอเคปรับ
อ่า อ่า ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมันก็ปรับแนวการคิดบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับ
ใช่มันก็โอเค มาแรกๆยัง แรกๆก็ยังไม่ได้ลงเลยสี่ห้าแมตช์หกแมตช์เจ็ดแมตช์ก็แล้วก็ยังคงจะต้องหา
จูนจูนอยู่จูนอยู่
ก็คงจะตรงไม่ได้อยู่กับโซนอีสานแล้วล่ะ <laughs> กลับไปที่เดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
จูนอยู่จูนอยู่
ใช่
พอจูนติดก็ยาวเลย
ว่ามีโอกาสได้ลงก็ทำให้เขาเห็นใช่ไหมทำให้ทีมมีผลงานแล้วก็
ครับ
ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่เขาเห็นว่าเราสามารถที่จะ ช่วยทีมได้นะในตัวตำแหน่งตรงนี้เราก็
อืม
support เพื่อนได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่มันก็เลยลงล็อกมาเลยต่างกับตรงนั้น
ปีนั้นเราก็แชมป์โซนภาคเหนือนะ
ใช่แชมป์โซนที่สาม
แก่นเราพาขึ้น อืม
ก็ได้ขึ้นมาก็
แต่ว่า <laughs> มันมีแมตช์ไฮไลท์ครับ
ครับ
เจอสมุทรสาคร
ครับ
ในบ้าน <laughs> แมตช์แรกเราไปแพ้เขาอะไรนะพี่
ตอนแรกก็
3-1หรือว่า
3-1หรือ3-2หรือ4-2เนี่ย
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าแมตช์ที่สองนะกลับมาเล่นในบ้าน
ใช่
คือแบบ <laughs> แมตช์แห่งความทรงจำ
มัน
<laughs> คือพี่ต้องแกตอนนั้นใคร พี่ ใบพี่มาร์คโดนใบแดง
ปิยะ ตอนนั้นมันเขาเปิดมาเขาก็แทงบอลมานี่แหละแล้วก็จะเข้าไปที่บอลปิยะก็วิ่งสวนมา
ใช่ไหม ครับ อืม
แล้วก็คือวิ่ง ชนกันมาสามคนนี่แหละ ชนผิวสีเขาอะกองหน้าเขาตุ้มปุ๊บ
อ่า
แล้วก็ชนปุ๊บแล้วก็เดิน <laughs> เดินไปกินน้ำเขาควักใบแดงให้ปิยะเลย แต่จริงอ่ะเราเป็นคนปะทะนะแต่พิชาวิ่งมาชนเราอีกทีนึง
อ๋อ สวย
<laughs> สวย
<laughs> สวย น้ำสวย
<laughs> ใช่ ก็เลยตอนเนี้ย บอลมันโดนนำใช่ไหมเราต้องกลับมายิงทั้งสามลูก
ใช่ อืมแล้วตัวเหมือนเปลี่ยนหมดแล้วมั้ง
แล้วออก ตัวเปลี่ยนหมดแล้ว
อ่า
แล้วคราวนี้ประตูออกไงแล้วก็เอ๊ะใครเป็นประตูดีเราก็เลยอาสาเป็นประตู
ใช่ ไม่แล้วคือตอนนั้นพี่จุนถามเหรอหรือว่า
พี่จุน
ใครเป็นคนถามมะหรือว่าพี่เป็นคนแสดงตัวเอง
พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวผมเป็นเองก็ได้เออเป็นก็ได้พี่จุนบอกเออเออเป็นแล้วกัน
อ๋อ
เราก็ขึ้นมาบิวบอลด้วยไงเป็น
นึกว่าโกไลน์
แต่ก็ทำตำแหน่งได้ดีนะทำหน้าที่ได้ดีนะตอนนั้นแต่ก็ไม่เหลือโดนไปอีกเม็ดหนึ่ง
สุดยอดเลยแต่ว่า ตรงเป็นตรง โอ้ถือว่าครั้งแรกเลยไหมพี่ประตูในเกมลีก
ครั้งแรกเลย
อาชีพเลยอะ
ใช่ เสียเลยเสียเลยแทนที่จะได้
ถ้าเป็นบอลเจ็ดคนโกหนูนี่กินนิ่มเลยนะ
กิฟกี่ชิด โอ้โหสบายเลย ยืนมองก็ไม่กล้ายิงแล้วรู้ทางแล้ว
อันนี้ยืนมองอย่างเดียวเลย
<laughs> อันนี้ดักอยู่ดักอยู่
ก็ประสบความสำเร็จในทีสามนะครับ
ใช่
ขึ้นมาสู่ทีสอง ปีนั้น2018แล้ว
ใช่
ได้เป็นกัปตัน ปีนั้นไหมพี่เออตอนนั้นยังเป็นดาโก้อยู่
ไม่เป็นนะเป็นดาโก้อีกปีก็เป็นดาโก้อยู่
อืม ปีนั้นก็
ขึ้นมา
มีโอกาสนะ
ทีสองทีสองสนุก
ในสุดท้าย
ทีสองเรา
อืม
ก็คือโหก็มานำตลอดตามเขาบ้างนำบ้างแต่ทีมที่เราแพ้ก็คือ
ใช่
ทีมที่เรา ทีมที่ขึ้นอ่ะคือเราไม่เคยแพ้สักทีมหนึ่งเลยไง
อืม
แต่เราอาจจะไปแพ้แบบทีมที่แบบ ท้ายตารางบ้างพลาดเองอะไรเงี้ยเสียสมาธิ
พลาด พลาดเองเสียดาย
แล้วก็มีแมตช์สุดท้ายแหละที่เราต้องชนะแล้วแต่เชียงใหม่ต้องเสมอไง
อืม
คือมันเสมอกันโหนอนไม่หลับไปอาทิตย์หนึ่งเลยช่วงนั้นกลับไป
เสียดายนะ โอ้ เศร้าพี่แมตช์นั้น
เศร้าเลย เศร้าไม่ใช่เศร้าโบนัสหรือเปล่า
ไม่
อ๋อ
เศร้านี่แหละโอ้ไม่มาขนาดนี้ละ
โอ้ ใช่
ทั้งปีนะ แต่ก็
ก็แมตช์สุดท้ายยิงแมตช์สุดท้ายเดียว
อยู่ต่อ
อยู่ต่อ
ปี2019อ่ะ
ใช่2019
อืม
ปี2019ปุ๊บก็ปีธรรมะก็ยังได้อยู่ต่อ
ใช่ครับ อืม
ใช่ปีธรรมะก็ดีบอลเด็กขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ
เป็นเยาวชนของขอนแก่น
อืม
เด็กๆก็ คือมีประสบการณ์มาตั้งแต่ที่สามแล้วใช่ไหมเด็กซึมซับประมาณ10ตัวใช่ไหมที่อยู่กับทีมเรามาตลอด
ครับ
ก็ซึมซับมาได้ทั้งจาก พี่จุนพี่แม็กใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นที่นั่นมาก็มีประสบการณ์มีอะไรแล้วก็มา
ใช่
ทีสองก็ยังอยู่ ก็ยังมีปล่อยไปบ้างปล่อยแบบไปหาประสบการณ์แล้วก็ยังกลับมา
ใช่
แล้วก็มาปีธรรมะ ปี2019เนี่ยคือเต็มตัวเลยน้องต้องแสดงศักยภาพออกมาให้มันเต็มตัวคือว่าได้
อืม ในฐานะเราเป็นพี่ใหญ่ก็ ประคองซึ่งเด็กเยอะนะครับปีแล้ว
ใช่มัน โอ้โห ก็
ถือว่า
ห้าแมตช์แรกหกแมตช์แรกที่เรายังจูนกันไม่ได้เนี่ยคือว่าสถานการณ์มันก็ตึงเครียดมากนะในทีม
ใช่ เครียดมากครับเครียดจริง
โดนไป10 16 17
<laughs> เอามาบอกผมว่าโหตั้งแต่ไอทำบอลมาไม่เคยโดนเยอะขนาดนี้
โฟกร้องไห้เลย
เครียดเครียดเครียดไอ้โฟกนี่ โอ้
แต่มันก็เพราะหลังแมตช์ที่6ที่7มาเราก็กลับมาได้ใช่ไหมกลับมาเรื่อยแล้วเกือบไปถึงอันดับที่5เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม คือเด็กมันก็สามารถจูนได้อะไรได้ก็
ประตูให้กับทางขอนแก่น
ลงตัวได้
ถือว่าเห็น
ตีเสมอได้แล้วครับ
การพัฒนาการที่ดี
ใช่ใช่เพราะว่ามันหลักๆแล้ว7-8ตัวเนี่ยเด็ก
ธรรมยุทธ์ต้นคำ
เด็กของเราทั้งนั้นเลยที่ลงไปแล้วก็มีต่างชาติช่วย ก็ถือว่าดีมากเลยปีธรรมะก็คือจบอันดับ8
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคนะ
ถือว่าโอเค
เกินเป้านะ
ใช่ใช่
เพราะทีมอื่นที่เขาลงทุนมาทีมที่เขาลงจากไทยลีกมามันก็
ใช่ครับ
ตัวประสิทธิภาพเขาก็ดีกว่าแต่เราสดกว่า
โคตรสด
<laughs> สดแบบไหน
แล้วก็มาถึงปีนี้
ปีนี้
ก็ยังอยู่อีกปีหนึ่งนะ
ก็ยังอยู่
ถือว่าพี่เป็นดีเจที่ขอนแก่นเลยนะครับ
ก็ยังเหนียวอยู่เพราะผม คล้องพระดีผมมีพระดีพ่อผมไม่บ้ามาดีแค่นั้นแหละ พระนี่ไม่เอา
จะไปจะไปจะไปไม่ไปนะครับ
<laughs> พระดี
รักขอนแก่นจริงครับ
ก็สวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ย <laughs> ใส่เสื้อขอนแก่นนอนทุกวันเนี่ย
สวดมนต์สวดมนต์ไล่ไล่โควิดมา
<laughs> โควิดทำป่วนแล้วตอนนี้
เป้าหมายของพี่ต้องครับในปีนี้กับทีมขอนแก่นเอฟซี
เป้าหมายปีนี้
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างพี่
ก็อยากจะทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้ดี
อืม ครับ
เป็น อยู่กองหลังก็จะ support น้องให้มันได้ดีที่สุดอะที่เราทำได้สร้างความเชื่อมั่นให้น้องอะพูดกระตุ้นน้องให้มันแสดงศักยภาพออกมาให้ได้เพราะว่าทุกคนนะมันมีดีทุกคนแหละแต่บางครั้งมันอาจจะ
อ่าฮะ อืม
โดยสถานการณ์
อ่า
เก่งบ้างอะไรบ้างผู้ตัดสินบ้าง
อ่าเพราะว่าเด็กเยอะเหมือนกันนะพี่ปีนี้แต่ก็มีตัวปีแล้วคอยใช่
ใช่ ใช่เด็ก มันก็ยังมีเด็กนะไอ้เด็กปีที่แล้วมันก็ยังโอเคแต่เด็กขึ้นนี่มาใช่
ก็ก้าวขึ้นมา
แต่ก็อยากให้ผลงานมันคือมันไม่ drop ลงอ่ะให้มันดีขึ้นปีที่แล้วเราทำได้ระดับ8เราก็อยากให้มันดีขึ้นใช่ไหม
ครับ อืม
ก็อยากจะให้
แล้วก็ดูกันแมตช์ต่อแมตช์
ทีม มันก็ต้องแมตช์ต่อแมตช์แหละเพราะทีมศักยภาพจริงมันก็คล้ายๆกันแหละมันอยู่ที่จังหวะว่าใครจะทำได้ทำไม่ได้ประมาณนั้น
ครับ ครับผม
เรามีโอกาสยิง10ครั้ง เขามี2ครั้งเขาทำได้เราทำไม่ได้เลยเชือดไปเชือดมา
อืม
เราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ประมาณนี้
ก็สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยพี่ขอนแก่นปีนี้ครับ
ครับก็จะอยากให้แฟนบอลมาช่วยเชียร์เราเหมือนเดิมทุก
กล้องนี้ป่ะพี่กล้องนั้นแบนหมดแล้ว
ก็อยากให้แฟนบอลมาช่วยเชียร์ขอนแก่น FC เหมือนเดิมครับเหมือนทุกครั้งที่เคยมา
ครับ
เราก็จะ คือเราอยากชนะอยู่แล้วอ่ะคุณยิ่งคุณมาเยอะมาเชียร์เราตลอดเนี้ยมันก็จะมี
ครับ
กำลังใจที่เราอยากชนะมากขึ้นอะไรมากขึ้นแต่เราอยากชนะอยู่แล้วแหละเราก็ขอบคุณแฟนบอลที่ติดตามเราตลอด
อืม ครับ ครับ
ใช่เราก็จะสร้างผลงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ถ้าไม่สะดวกมามันก็มีถ่ายทอดทุกแมตช์อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ดูทางบ้านก็ได้
อืม ครับ
อย่างน้อยพวกเราก็ ทำเต็มที่ทำเต็ม โดยกำลังของเราเนี่ยเต็มที่ทุกอย่างให้สโมสรอยู่แล้วเพราะเป็นหน้าที่ของเราในการทำงานใช่นั่นแหละ
อืม ก็ฝากไว้นะแฟนบอลปีนี้ครับก็รอหมดช่วงโควิด
ครับ ครับผม
หวังว่าจะได้กลับมาเตะนะพี่
โควิดเมื่อไรตอนจะโคม่าแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคครับก็ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ